โอ้ทุกคน บาลูก็ได้ยินเสียงทุกคนบาลูได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ เสียงไกลเปล่า อ๋อไกลเหรออ๋อเสียงกระท้อนเข้ามาเหรอ โอ้ยใจหายใจคว่ำมาทุกคน ตกเหรอ อ๋อช่วยแม่ดูน้องเหรอช่วยซาดาเหรอ
อย่า อย่าบอกใคร ฮะ
ฮะ
อย่าบอกใคร
ทุกคนแกบอกผมไม่อย่าบอกใครนะ
โอ้ มาล่วงมาได้ไงอ่ะ เห็นไหม
ทุกคน โคตรตะลึงเลย ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะ เป็น อารมณ์เหมือนอัญมณีอะ สีแบบ ดำเข้มเลยที่สีนิลนะทุกคน ไม่รู้ทำไม สวัสดีครับสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ วันนี้ผมจะพาพี่เข้ามาเยี่ยมหา คนป่าครอบครัวของบารูทุกคนนะซึ่ง วันก่อนผมมาผมไม่ได้เอามุ้ง มาให้คนป่ากันแล้วทุกคนนะมาให้เขาใช้ไม่ว่าจะเป็นในถ้ำหรือว่าจะมาใช้นอนในป่ามานอนกระต๊อบที่ผมสร้างให้ก็สามารถใช้งานทุกแบบทุกคนซึ่งเขาดีใจมากแวบแรกเขาคิดว่าเป็นเสื้อผ้าหรือเปล่าเอามาห่มใส่ทุกคนนะเอามาห่มใส่ตัวมาห่มใส่เหมือนแบบเสื้อผ้าเขาคิดว่าเป็นพวกนึ่งห่มเครื่องนุ่มห่มนุ่งห่มหรือเปล่าผมก็งงเขาเหมือนกันนะแล้วก็ผมก็อธิบายเขาฟังว่าใช้แบบนี้แบบนี้นะใช้ตอนนี้ใช้ตอนนอนอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็เข้าใจถือว่าเขาใจเร็วมากทุกคนนะแล้วก็วันนี้ ผมอยากจะพาเขาอะ ไปเที่ยวบ้านผมทุกคนนะไปเที่ยวที่ไร่ก็ได้ถ้าไม่อยากไปบ้านเพราะว่าบ้านคนอาจจะเยอะแล้วก็มันอาจจะเสี่ยงกันไป ผมจะลองเขา ชวนเขา ไปเที่ยวที่ไร่ดูทุกคนนะแล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่า เขาอาจจะกลัวอาจจะหวั่นใจหรือเปล่าเพราะว่าผมเคยพาแค่ลูกลาซูเขาไปเที่ยวบ้านผมอย่างเดียวตัวเขาไม่เคยไปนะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเขาจะอยู่หรือเปล่าเขาจะอยู่ที่กระต๊อบหรือเปล่าแค่นั้นเองทุกคนนะถ้าเขาอยู่ก็ดีแต่เขาไม่อยู่ก็ถือว่าผมได้มา มาเที่ยวธรรมชาติแล้วกันถ้าเขาไม่อยู่นะแต่ถ้าเขาอยู่ก็ดีมากๆทุกคนนะไปใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่คนนะเดินทางไปหาคนป่ากันดีกว่าทุกคนไป เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงไหม เสียงปืนดังลั่นป่าทุกคน ทุกคนผมที่ไปว่าผมไม่รู้บาลูจะเป็นอะไรหรือเปล่าทุกคนไป คนครับ ผมรีบไปอยู่ทุกคนนะเพราะว่าผมไม่ได้ยินเสียงปืน ไปถึงไปถึงอย่างเงี้ยก็ถึงกระต๊อบคนคนป่าทุกคนนะ นี่ปืนลั่นป่าทุกคน รีบมานะ เฮ้ย บาลู โอ้ทุกคน บาลูก็ได้ยินเสียงทุกคนบาลูได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ เสียงไกลเปล่า อ๋อไกลเหรออ๋อเสียงกระท้อนเข้ามาเหรอ โอ้ใจหายใจคว่ำมาทุกคน ตกใจมันผมผมคิดว่าบาลูจะเป็นอะไรไปหรือไปเป็นอะไรไปซะอีก แต่ว่าเสียงมันอยู่ไกลบาลูบอกว่าเสียงอยู่ไกลนะผมไม่ได้ยินบาลูก็ได้ยินนะ ไม่รู้เป็นเสียงจาก การสู้รบของพม่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคนเสียงดังลั่นมาก แต่ว่าบาลูไม่เป็นไรคนป่าไม่เป็นไรผมก็ดีใจมากละบาลู มานานหรือยัง เมื่อกี้ตกใจมันได้ยินเสียงปืนที่วิ่งมาหาบาลูเนี่ย แล้วลาซูไม่มาเหรอ อ๋อช่วยแม่ดูน้องเหรอช่วยซาดาเหรอ ผมรีบมาเหนื่อยทุกคนนะวิ่งมาเหนื่อยเลย เมื่อกี้บาลูทำอะไรอยู่อะ เมื่อกี้ดูลนๆนะแปลกๆไหมพี่ เมื่อกี้อ๋อนี่ไงมุ้งที่ผมเอามาให้แกนี่ บาลูมุ้งมุ้งได้ใช้ป่ะมุ้งได้ใช้ยัง เมื่อคืนได้ใช้เปล่าอ๋อใช้ที่นู่นเหรอที่ที่ถ้ำเหรออ๋อเอามาด้วยเหรอ อ๋อเผื่อได้ใช้ที่นี่ ดูเขาจะคิดจะมานอนนี่หรือเปล่าเอามุ้งมาเผื่อ
ครับ
เอาใช้ดีเปล่าบาลู มุ้งอะใช้ดีเปล่า อ๋อดีขวดน้ำครั้งก่อนผมเดี๋ยวกลับผมก็ไว้แกใช้ที่นี่นะขวดน้ำหรือเอากลับนะครั้งก่อน ไว้แกกินน้ำที่นี่ไปกรองน้ำกินเอา โอ้ใจหายใจคว่ำหมดได้ยินเสียงปืนทุกคนรีบวิ่งมาเลยนะ บาลูกินข้าวยัง
ฮะ
กินแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ยเหนื่อยทุกคน กังวลทุกคนรีบวิ่งมา เมื่อกี้ตกใจบาลูตกใจเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนอะ
ไม่รู้กลัว
กลัวเหรอ
กลัว
อะไรอะ บาลูทำอะไรอะ มีอะไรตรงนั้นมีอะไร
กลัว
ผมแกล้งทำผมนะ
กลัวเอาครับ
กลัวจะมาเอา เอาอะไรบาลู
มือของมือ
อ๋อได้ยินเสียงปืนปุ๊บรีบมาเหมือนมาปิดจุดนี้มากกว่าเดิมเพื่อให้แบบปกปิดให้มิดชิด แต่ว่าก็เนียนมากครับมองไกลไม่รู้ว่าเป็นรอยขุดหลุมนะทุกคนดูดิ ใบไผ่ปิดแล้วก็ใบหินดินดินดินปิดไว้อย่างเงี้ยมันมองไม่ออกเลยนะทุกคนดิ บาลูมันมีอะไรเหรอ
อืม อืม
บาลูไม่ต้องบอกก็ได้แล้วแต่บาลูแค่ถามไม่เฉยไม่บอกก็ได้บอกก็ได้ไม่บอกก็ได้
อย่า เออบอก อย่า อย่าบอกใคร ฮะ
ฮะ
อย่าบอกใคร
ทุกคนแกบอกผมไม่อยากบอกใครนะ ให้ให้ให้ไปดูเหรอแป๊บนึงนะขอวางของก่อนบาลู ทุกคนผมเริ่มจะตื่นเต้นละบาลูบอกว่าให้ผมดูของ ที่แกซ่อนไว้กับสาดาวันก่อน เราไม่รู้ว่า ของคืออะไร บาลูถ่ายได้ป่ะหรือว่าไม่ให้ถ่าย
ไก่ไก่
อ๋อถ่ายไกล อ๋อตั้งกล้องไว้เหรอให้ใหญ่เขาดูได้ป่ะ
เออไก่ไก่
ดูใกล้ๆได้ป่ะจะเอากล้องลงไปไกลได้ป่ะ โอเคเอากล้องลงไปไกลทุกคนจะไม่อยากให้เห็นภาพที่แบบว่า แก ต้องการปกปิดไว้เอาตรงๆนะ เมื่อเขาตั้งกล้องนี้นะผมก็เข้าใจความรู้สึกแกนะ ของรักของห่วงเขาเนาะ ไปมึงวารุขอตั้งกล้องก่อน ตื่นเต้นมากกว่าทุกคน ไปไปดูกันทุกคนว่า จุดที่บาลูบอกผมคืออะไร มาบาลู ไม่บอกใครไม่บอกใคร โอ้ มารู้มาได้ไงอ่ะ
อืม อืมเห็นไหม
ทุกคน โคตรตะลึงเลย ไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนนะ เป็น อารมณ์เหมือนอัญมณีอ่ะ สีแบบ ดำเข้มเลยที่สีนิลนะทุกคน มารู้ที่ไหนมา
ก็ ถ้านะเออมันเจอ
อือหือสวยมากเลย
ป่าลึก
สองก้อน
ป่าลึก เออป่าลึก
อันนี้อันนี้ไปเจอมาในป่าลึกเลยเหรอ ทุกคน มาดู ไม่กลัวหายเหรอ
ดูดู
ซ่อนไว้ให้ดีนะ
ทำละ
ให้จับได้ปะ โอ้
โอ้
ไม่ดึงขึ้นเหรอ
อืม
โชว์กล้องได้ปะ
อืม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 
ทุกคนมันมีสองก้อนเป็นเหมือนนิลอ่ะก้อนนิลอ่ะเหมือนอัญมณีสีนิลทุกคน มีก้อนเก็บแล้วเหรอ รีบเก็บเลยทุกคน แต่สวยมาก มีก้อนเล็กก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งก้อนประมาณเนี่ยทุกคนหนึ่งก้อนแล้วก็ก้อนเล็กประมาณ กับมือเด็กอ่ะหนึ่งก้อน มันต้องเก็บไปดีนะ ไหนปิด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 โหทุกคนบอกเลยว่า ตื่นเต้นมากเจออย่างเงี้ยทุกคน ถึงว่า เขาพยายามปกปิดผมนะเพราะว่าเป็นสิ่งล้ำค่า
ดาไม่รู้ จะบอกดา ดาดา
แกบอกว่าอย่าบอกซาดานะแต่ซาดาด่าแกเพราะว่าแก แกรับปากซาดาว่าจะไม่บอกใครแต่แกมา บอกผมให้ผมแบบหายข้องใจหรือเปล่า
ไม่ใจ ไม่ใจ
เอาไว้ใจไว้ใจผม
ไม่ใจ
ทุกคนไว้ใจผมนะทุกคน แต่ผมยังอึ้งไม่หาย เป็นอัญมณีค่อนข้างจะ ใหญ่มากเลยค่อนข้างจะแบบ เอาตรงนะถ้าดูจากราคาถ้าเปรียบเทียบราคาค่อนข้างจะเยอะเลยทุกคน ไม่รู้จะเปรียบราคาได้แค่ไหนแต่ว่า เป็นของสมบัติที่เขาเก็บไว้
เอาบอกใครอย่าอย่าบอกใคร
ไปหาตัวเองมา ไม่บอกใครไม่บอกใครไว้ใจไว้ใจไม่บอกใคร ไม่บอกใคร เชื่อไหมสุดท้ายเขาเป็นที่ซ่อนแน่แหละเพราะว่า ผมว่าเขามีไหวพริบเพราะว่าจุดนี้ผมอาจจะเจอตั้งแต่แรกแล้ว เขาอาจจะรู้ว่าด้วยแต่ว่าเขาแค่ไม่พูด ผมก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของนะออกเป็นเจ้าของของที่มีค่าเงี้ย เป็นผมผมก็ทำนะที่แบบว่า ถ้ามีคนรู้จุดก็แค่เปลี่ยนจุดแค่นั้นเอง ผมจะไม่เซาซีแกแกแล้วแต่แกนะ ผมก็เข้าใจความรู้สึกคนที่แบบเป็นเจ้าของของชิ้นแบบมีค่ามากๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มันหายไปไหนเพราะว่ามันสามารถใช้ในการให้ลูกให้หลานเจียระไนเป็นแบบชิ้นเล็กๆแต่งเป็นชิ้นเล็กๆเงี้ย ให้แบบลูกหลานแต่ละคนได้ทุกคนนะ ผมเข้าใจนะเป็นสมบัติของเขา โอเคมาดูวันนี้ มาเที่ยวหา มีอะไรมาให้หนึ่งอย่าง
ฮะ
มารู้บาลูเคยรู้จักปะนะ
ไป
บาลูนี้อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า
ไป
อยากจะบอกว่ามันคือ
ไป
หนึ่งสอง นี่
ไป
รู้จักเปล่า
อืม
มันคือ
ไป
มันคือ
ไป
นี่คืออะไรเนี่ยดอกอะไร รู้จักเปล่ามันพระอาทิตย์มันพระอาทิตย์
อืม
มามาฟี่ฟี่พระอาทิตย์อะเทียบได้แรงๆออกสู้ร้อนร้อน
อืม อืม
ร้อนอะ
อืม
ทานตะวัน
อืม
อันนี้เป็นเมล็ดทานตะวัน
อืม
จะวานี่
อืม
เดี๋ยวมา เรามานั่งกินในคนป่าเดี๋ยวแล้วให้เขาดูว่ามัน มีความอร่อยยังไงแล้วมันกินลำบากไหมทุกคนไป มามาดูกันมาดูกินเม็ดทานตะวันเป็นหรือเปล่ามาดูแกะให้ มา รู้จักเปล่า
อืม
ไม่รู้จักเหรอ เป็นขนมกรอบแกรบไว้กินแบบยามเดินป่าทุกคนนะ บาลูไม่รู้จักดีเลย นี่บาลู เจอไหม
อืม อืมอืม
ปลูกไม่ได้มันต้องกินมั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 นสุกแล้วมันมันกินกินได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
อันนี้ปลูกไม่ได้โอเค อืม นี่นะสอนวิธีกินก่อน ดูกินอย่างนี้นะ นี่นี่นี่ อย่างนี้ แกะ บีบอย่างนี้ เปาะ
อ่า
แล้วกินไปข้างใน
อ่า
นี่เจอป่ะ
อืม
นี่มันมีเม็ดทุกคนนี่มันมีเม็ดจ้ะเล็กๆเนี่ยกิน
อืม
อือหือ มันมันงบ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 ื
อ ม
อืมเปลือกเปลือกอืมเรารู้เปลือกยังกินได้
อืม
อืม แล้วก็ทิ้งอืมอืม
พะพะพะ
เปลือกแบบกินรสชาติเค็มๆ
นะ
เค็มๆหน่อยอืม
อืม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 
ได้ป่ะ อืม เก็บไว้ลาซูกินได้
ดูไม่กี่เป
กินลำบากทุกคน
อืมอืมอืมลัก
ก็กินไม่ค่อยเป็น
ลักซาบิ
อืมถ้าซูซาบีซาเอ่อซาดากินก็ได้
อืม นะ
เคยเห็นเปล่า
อืม
แต่อย่ากินเปลือกนะเนี่ยเปลือกอย่ากินเข้าไปนะ
อืมอืม
เปลือกนี่กินไม่ได้นะ
อืม
กินหมดเลยทุกคน นะเดี๋ยวเดี๋ยวปวดท้อง
อืม อืม อืมอืม
โอ้โห กินง่ายมาก
พะพะ
เคี้ยวหมดเลย
พะพะพะ พะ พะ
เคี้ยวละเอียดแล้วก็ คายออก อะไรบ้าง นี่มาดูทิ้งนู่นทิ้งกองไฟนู่นเดี๋ยวมดขึ้น
อะไร
อ๋อมันก็ละลายหายไป
อะไร
เขารู้นะ ว่าอะไรคืออะไรอะทุกคน วันนี้ไปปะเนี่ย
ไป
ไปไหม
ไป
บ้านนี้ บ้านอืมไล่ไล่ไล่ ไล่นี้ บ้านที่ไล่ ได้ป่ะได้ป่ะวิ่งไปวิ่งไปเดินไป
อืม สู้ สู้ด้วย
พาสลูไปด้วย
สู้
พาสลูไปด้วยเหรอ จะไปตามมาเหรอ
อืมสดาสดามาไป
ชดาไม่ให้ไป จะชวนลูกไปแล้วลูกเมียคงไม่ให้ไปทุกคนนะเมียคงเป็นห่วง ว่าไงดีอะเราเราเรา
ไปเรือ
เราดูไปคนเดียวเหรอ วันนี้ทุกคนให้ขอเปิดโลกไว้ใหม่นะให้ให้อ่าบาลูเจอสิ่งใหม่ๆบ้าง เพราะว่าลาซูเคยไปบ้านผมแล้วแล้วก็พาไปนอนบ้านหนึ่งคืนด้วยทุกคน เดี๋ยว ว่างๆนี้ไปถ้ำนะไปถ้ำไปถ้ำของบาลูถ้ำถ้ำ ใช่ป่ะ อืมฝนตกป่ะวันนี้ฝนตกป่ะ
เมื่อคืน
เมื่อคืน กินเพลินนะทุกคนนะ ได้ยินเสียงปืนนัดเดียวแล้วก็หายไปคนนั้นไม่รู้ว่าเป็นพวก ล่าสัตว์หรือเปล่า
ลูกกลัว
กลัวเหรอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่มีเขาไม่มามาไม่ถึง อ๋อกลัวจะมีจะมาเอาของ เก็บไว้ดีนะเราดูแลดีๆนะ ไม่บอกใครไม่ต้องกลัวไม่บอกใครไว้ใจ ไว้ใจ อืม ไว้ให้ ซาดา ซาบีแล้วก็ลาซูกินนะที่ถ้ำที่ถ้ำ ไม่รู้ว่าจะกินกันเป็นหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเล็กอย่างเงี้ยทุกคน มันเป็นแบบ ไว้นั่งชิลนั่งคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยนั่งเคี้ยวได้นั่งกินได้แต่ว่าถ้ากินจะจริงจังเอาอิ่มอ่ะ ไม่ตอบโจทย์อะ เราคิดถึงต้นไม้เปล่าต้นไม้ต้นไม้ จำต้นไม้ได้ป่ะต้นไม้อะ ต้นไม้น้องเนี่ยน้อง ที่เคยช่วย ลูกบาลูอะตอนไม่สบายจะทำอะจำได้ป่ะ
เนี่ย
ไปเรียนไปเรียนแล้วไปเรียน
อะไร
เรียนเรียนแล้วก็นี่ใช้สมองสมองเรียน
ไม่รู้
ไปเรียนอะไปเรียนอะ
ไม่รู้
ผมไม่รู้จักทุกคน อืมเสียงน้ำไหลพอมากเลย รู้อาบน้ำยัง อาบน้ำยัง
มึ
อาบมันมืดแปรงฟันยังตอนเช้าอะ มาแปรงที่นี่เหรออืม มาแปรงฟันที่นี่ตอนเช้า ก็คือมาจากออกจากถ้ำมาก็คือมาแปรงที่นี่ไม่รู้ถึงกี่โมงแต่ว่าแปรงช่วงเช้า มาลูกใช้เวลาเดินนานเปล่าจากถ้ำมันเนี่ยเดินนานเปล่า อืม
อืม พูดไม่เป็น
พูดไม่ถูก พูดไม่ถูกเหรอ เราไม่รู้เวลาว่าเวลายังไง ไม่รู้จักนาฬิกาเอออย่างนั้นแหละ อืมโอเค เดี๋ยวนะไปมึงกลับนะ ไปด้วยกันปะเนี่ยไปบ้าหรือว่าหรือว่ายังยังไม่ไปวันนี้แล้วแล้วแต่บาลู เผื่อบาลูจะกลับทำก่อนหรือเปล่า ไงบาลูไปดูไปดู ที่ใหม่ๆ ดูโลก ไปป่ะ อยากไปทุกคนอยากไป เขาก็ถ้าเราพาไปเขาก็ไปทุกคนนะเขาก็ก็อยากจะไปเหมือนกันทุกคนนะ รอบๆสิเป็นไงบ้างกับต๊อปที่เราสร้างให้เขา อืมทุกคนถือว่าน้ำไม่ขังนะเวลาฝนตกน้ำก็ระบายออกเพราะว่า เราทำค่อนข้างจะ slope แล้วก็จากสูงลงมาต่ำนะ ทำให้ฝนตกน้ำที่ค้างไว้ก็ไหลออกหมดเลยทุกคน ลงมาตามแนวผ้าแล้วก็ผ้าค่อนข้างจะกันน้ำดีพอสมควรนะถ้าฝนตกเบาๆไม่สาดไม่อะไรก็สบายๆไม่มีน้ำซึมเข้าไปมากมายนะ บาลูไปไหน บาลู ไปไหน อ๋อแพทาซู เออเก็บไปเลยเก็บเลย เขาขอผมก่อนเลยพี่มีมารยาทมากนะ เขาเดินมาขอผมก่อนว่าขอเก็บนะขอเก็บไปให้ลาซูซาบีซาบีซาดานะ อ๋อเก็บเลยเก็บเลยห่อใส่ใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้เนี้ยใส่ถุงมุ้งไว้เราไปกินที่ที่บ้านนะที่ถ้ำนะ จะไปเหรอ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ดีๆระวังมือขึ้นปิดให้สนิทปิดเป็นเปล่า ปิดเป็นบอลนะมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นตัวซิปทุกคน ลูดลูดลูดฟีบฟีบฟีบ ดึงเออบีบบีบบีบเข้าไป ให้สนิทนะ อ่าเดี๋ยวจะเหี่ยวหมด อากาศดีมากทุกคนแต่ว่าฟ้าครึ้มบ่อยมากช่วงนี้นะไม่รู้ว่าเข้าหน้าฝนหรือเปล่า นี่ก็เดือนมิถุนาละ ตรงนี้ถ้าเป็นช่วงหน่อไม้ทุกคนนะก็หน่อไม้สามารถใช้ทานได้ทุกคนนะตรงเนี้ย หน่อไม้อะเนี่ย ถ้ามีหน่อไม้ขึ้นก็สามารถกินได้ทุกคน ต้นกล้วยก็สวยขึ้นทุกวันทุกวันนะแน่ใจว่ารอดแน่ผมมั่นใจว่ารอดแน่ทุกคน แล้วก็ คนป่าก็เอาใจใส่ดีดีมากจริง บาลู ตรงนี้เคยมีพวกสัตว์ป่าเปล่าพวกเสือว้าวหมูป่าอุดอุดเคยมาเปล่า ฮะ ไม่มีเหรอ ไม่เจอเลยเหรอ เนี่ยกระต่ายป่ะกระต่ายนี่กระต่าย รู้จักกระต่ายป่ะรู้จักป่ะวะ เออกระต่ายกระต่ายกันนะไม่มีเลยเหรอ แล้วมีอะไรมีนกป่ะนกใหญ่เยี่ยวมีป่ะ พอมีมีมี แกไล่ถอนหญ้าของแกนะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแกก็เดินชิวๆทำนู่นทำนี่ไม่ค่อยอยู่นิ่งเท่าไหร่ทุกคนนะ หานู่นทำนี่ทำนะแกแบบพยายามจะ ทำตัวให้เป็นประโยชน์เอาง่ายๆคือแบบไม่ทำตัวให้เราแบบว่า คิดว่าแกแบบเออ เป็นคนไร้คงไร้ค่าก็ไม่ใช่นะทุกคนถึงเป็นคนป่าก็ทำตัวเป็นประโยชน์ได้ทุกคน หึ <laughs> โอเคแม่งไล่กูออกจากสมบัติด้วย เข้าใกล้ไม่ได้กลัวเราจะทำเนียนหยิบไปให้เปล่าแบบเมื่อกี้ผมนั่งนั้นใช่ปะ ตรงหินมันมีจุดที่เขาฝังของไว้เขาเลยแบบ ออกไปนิดนึงให้เราออกไปตรงนั้นได้ <laughs> นั่งห่างก็ได้อย่างเงี้ยเออ โอเคพี่ ผมยังไม่แน่ใจกับเขาว่าเขาจะไปจริงหรือเปล่านะที่ไป ไล่ผมผมจะ อยู่ขอสักแป๊บนึงก่อนแล้วก็รอดูความมั่นใจก่อนว่าเขาอยากไปจริงหรือเปล่า ถ้าไงค่อย แจ้งให้พี่ทราบอีกครั้งดีกว่าอาจจะไปถ้าเขาไปจริงก็ไปดูคลิปต่อไปเลย ผมจะพาเขาไปที่ ไร่ของ พี่แฝดทุกคนนะ ไปดูพืชไร่ไปดูว่าเขาจะชอบหรือเปล่าดูความแปลกใหม่ ว่าเขาจะตกใจหรือเปล่าเจอแบบ เอ่อไล่เราอย่างเงี้ยทุกคน เพื่อเขามาใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกคน เก่งมากบาลู เก่งมากเลย